ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ่มบุญเฮีย Channel ครับสำหรับวันนี้ก็เรามาทำคลิป ทำการ เปลี่ยน ซ่อม ระบบคลัตช์ของ รถยนต์ รถเก๋งของโตโยต้า AT171 ครับวันนี้ก็ เราได้มีโอกาส <coughs> พอดี รถ เก๋ง คลัตช์ไม่ทำงานเข้า ติดเครื่อง เข้าเกียร์ไม่ได้ เรามาทำการตรวจเช็คดูแล้วว่า <coughs> แม่ปั๊ม คลัตช์บน ซีลลูกยางรั่ว ตอนนี้ก็ จะได้ <coughs> มีโอกาสถอด หรือเปลี่ยน ทำการเปลี่ยนซีลลูกยาง ของแม่ปั๊มคลัตช์บน ครับเรามาดูขั้นตอน ในการถอด แม่ปั๊มคลัตช์บน เราดูว่าตัวไหนเป็นคลัตช์บน ตัวนี้ครับตัวนี้ตัวยาวๆจะเป็นคลัตช์บน ข้างซ้ายนี่จะเป็น แม่ปั๊มเบรก <coughs> ตอนนี้ เรามาทำการถอด ดูว่า อะไรเสียหายบ้าง อะไรชำรุดบ้าง ครับวันนี้ก็เรามา ทำคลิป ของ วิธีการถอด เปลี่ยน ลูกยางแม่ปั๊มคลัตช์บนเช็คทั้งสอง คลัตช์บนคลัตช์ล่าง ว่า ถอดตัวไหนบ้าง ครับเดี๋ยวยังไงก็ให้แอดมิน ขอตั้งขากล้อง ได้ ถ่ายทำให้เป็นคลิปให้ พี่น้อง ท่านที่ ไม่มีความรู้ จะได้ศึกษา ไปด้วยกันว่าวิธีเราเปลี่ยนลูกยางแม่ปั๊มคลัตช์ เราจะถอดตัวไหนบ้าง ครับก่อนอื่นก็ <coughs> เราต้องมาทำการถอด ตัวไหน ที่เกะกะเรามาทำการถอด ตัวนี้ก็ต้องถอดกรองอากาศ ก่อนก็ต้องถอดกรองอากาศตัวนี้ก่อน ตัวไหนที่ <coughs> ติดขัด กับการถอดการรื้อต้องถอดออก ตอนนี้ก็ถอดกรองอากาศ หรือถอด ครับระบบคลัตช์นี้ก็ แม่ปั๊มคลัตช์จะมี ตัวนี้ตัวบน วิธีถอด เราต้องถอด แป๊บสายน้ำมัน ตัวที่ยึด <coughs> กับ แม่ปั๊มคลัตช์ออกก่อน สำหรับ ปั๊มคลัตช์ตัวนี้ ทีนี้ก็น็อตยึด <coughs> แป๊บสายน้ำมัน น็อต ชำรุดเราก็ต้องเปลี่ยนถอดเปลี่ยน <coughs> ทำการเปลี่ยน ตัวน็อตตัวบานแป๊บแล้วก็ต้องเดินสายแป๊บใหม่ คันนี้ <coughs> รถเก๋งคันนี้ก็ใช้มานาน ต้องถอด เปลี่ยนสายแป๊บน้ำมัน ต้องบานแป๊บน้ำมันใหม่ ครับเรามา <coughs> ทำการรื้อ ถอด ออกว่าตัวไหนบ้างที่เราจะต้องถอด ตอนนี้ สายเขาเรียกว่าสายข้ออ่อน <coughs> สายข้ออ่อนระบบ แป๊บน้ำมัน สายข้ออ่อนแป๊บระบบน้ำมัน อันนี้ก็แอดมินได้ถอด <coughs> น็อตอยู่ 2-3 ตัวออก จะได้ทำการรื้อ สาย แป๊บออก ตัวนี้จะโยงสายตัวนี้จะโยงขึ้นไปหา แม่ปั๊มคลัตช์ตัวบน แล้วก็โยงเข้ามาหา ยึด กับสาย แม่ปั๊มคลัตช์ตัวล่าง <coughs> ครับจะได้ มาดูแม่ปั๊มคลัตช์ล่างว่าตัวไหนบ้าง ตัวไหน ตัวนี้ <coughs> จะเป็น แม่ปั๊มคลัตช์ล่าง จะเชื่อมต่อกับคลัตช์บน คลัตช์ล่างนี้จะยึดกับ ตัว ขา ฉาก ของ เกียร์ ตอนนี้ต้องถอด เช็คระบบลูกยาง ด้วยกัน ตอนนี้เรามาดูแม่ปั๊มคลัตช์ตัวบน <coughs> ตัวบนนี้ <coughs> เราต้องทำการถอดสายระบบ <coughs> ของ แม่ปั๊มคลัตช์ล่าง เพื่อจะได้มาทำการเปลี่ยน แป๊บ เดินสาย ระบบน้ำมันใหม่ วิธีถอดก็ ใช้เครื่องมือ ไม่กี่ชิ้น <coughs> ทีนี้สำคัญที่ว่า ตัวหัวน็อต ที่ยึดกับแม่ปั๊ม อยู่ข้างในตัวเก๋ง <coughs> เราต้องถอด เราต้องไปนอนถอด อยู่ข้างใน ตอนนี้ EP ที่ 1 นี้ก็อธิบาย ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รู้ ได้ดูได้เห็นว่าตัวไหนเป็นปั๊มคลัตช์วิธีถอดถอดยังไง <coughs> และถอดตัวไหนบ้าง ตัวนี้ก็ ถ้าน็อต เกลียวตัวนี้ไม่สึก เราต้องทำการถอดตัวนี้ จะง่าย แต่ทีนี้ น็อตตัวนี้เสีย ชำรุด เราถึงถอดออกมาทำการเปลี่ยน แล้วก็เดิน <coughs> ระบบแป๊บใหม่ ทำการเปลี่ยนแป๊บใหม่ เพราะว่ารถคันนี้ก็ใช้มานาน ครับท้ายคลิปนี้ก็ ขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้ติดตาม EP ที่ 2เราจะถอด ยังไงบ้าง จะถอดแม่ปั๊มออกมาเปลี่ยนลูกยาง ซีลลูกยางยังไงบ้าง ครับ EP ที่ 1 ก็ขอ ลงไว้แค่นี้ก่อน ฝากท่านผู้ชมผู้ฟังได้ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องอิ่มบุญ เฮฮาชาแนลนี้ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ แอดมิน ของช่องอิ่มบุญเฮฮาชาแนลนี้ได้มีกำลังใจ ได้ทำคลิปมาให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง ได้ติดตาม ต่อไปได้มีความรู้ไปด้วยกัน ครับท้ายคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับผม